ประเด็นเป็นข่าวในวันนี้นะคะ ข่าวแรกเดี๋ยวเราไปติดตามกันก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะแนวทางในการโอนเงินเข้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในกรณีที่ไม่สามารถผูกกับบัญชีพร้อมเพย์หรือว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้เนี่ยนะตอนนี้เขามีวิธีการอย่างไรไปติดตามกันค่ะ ทางด้านของนายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะก็เปิดเผยว่าคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมได้มีการกำหนดแนวทางในการโอนเงินสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขของบัตรประจำตัวประชาชนได้นะคะโดยกลุ่มของผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการของอปทเดือนละแปดร้อยบาทอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ผ่านเกณฑ์ในโครงการนี้นะคะก็จะได้รับเงินเพิ่มเติมเบี้ยความพิการอีกเดือนละสองร้อยบาทรวมแล้วเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะในกรณีที่ไม่สามารถรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ได้กรมบัญชีกลางจะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากเดิมที่ผู้ผ่านเกณฑ์นั้นได้รับเบี้ยความพิการจากอปทค่ะ
และสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะคะที่รับเบี้ยความพิการจากอปทเป็นเงินสด ก็จะโอนเงินนะคะเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่เปิดไว้แล้วก็ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนขึ้นมาใหม่ โดยได้ขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะให้เร่งลงพื้นที่เพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไปให้เร็วที่สุดด้วยค่ะ ส่วนกลุ่มของผู้พิการที่ยังไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการ ผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีเงินฝาก แล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้ ก็จะโอนเข้าบัญชีร่วมของผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่เป็นผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ผู้สูงอายุกับผู้ดูแล โดยสามารถดาวน์โหลดหนังสือนะคะ ยินยอมได้จากทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสามารถที่จะติดต่อขอรับจากหน่วยงาน รับลงทะเบียนได้ทุกแห่งทั่วประเทศนั่นเองค่ะ